อ่ะไปคุณทองศูนย์ค่ะ จากชลบุรีที่บอกว่าอยากยก
คุณทองศูนย์ครับ
ที่ดินให้สามีนะคะอยากให้สามียกที่ดินให้
คุณทองศูนย์
<laughs> คุณทองศูนย์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้แล้วรู้ไหมว่าก่อนจะมาอยู่กับเราเนี่ยมีมาสามเมียแล้วอ่ะรู้ไหมอ่ะ
ค่ะ
เออ
ฮะฮะ
<laughs> ก็ตอนแรกก็มีเมียเดียวค่ะ
เหรอ
แล้วป้าก็เป็นคนที่สองค่ะ แต่ทีนี้ว่าไปไปมามา
เอา
เขาบอกว่าป้าเป็นคนที่สี่
เอ้า จัดอันดับไปอยู่อันดับที่สี่
อ่า แล้ว
เออเลื่อนลำดับไปเรื่อยเลยเนี่ยตกลงนะ
ค่ะ
เอ้า
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ก็
เออ แล้วตอนนี้แน่ใจว่า
คือมีปัญหาตรง
แน่ใจนะว่าไม่ใช่เป็นคนที่หกนะ
อันดับสี่อยู่ใช่ไหมคะ
ทุกวันนี้อยู่กับคนที่หกอะค่ะ เขาอยู่ด้วยกันทั้งหมด ทุกวันนี้สามเมียค่ะ คือก็มี
เหรอ
เมียแล้วเขาก็บางเมียก็ไม่ได้อยู่กับเขาด้วย อยู่ด้วยกันสามเมียตอนนี้คือเมียที่สองกับเมียที่
อืม
สี่แล้วก็เมียที่หกค่ะ
หก โอ
เมีย้ 2 2 4 6เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ยนะ เออแล้วเขาจดทะเบียนกับใครอ่ะเขาจดทะเบียนกับใคร
ค่ะ เขาจดทะเบียนกับป้าค่ะ
ป้าคือป้าทองศูนย์นี่ใช่ไหม
ค่ะ
ป้าทองศูนย์มีทะเบียนสมรสกับเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ป้าแน่ใจไหมว่าทะเบียนป้านะไม่ใช่ทะเบียนซ้อน
ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าเขาจดด้วยความรักนะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
จด
คุณป้าอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วคะคุณป้าทองศูนย์เนี่ย
57 ปีแล้วค่ะ
เออจดด้วยความรักนะแน่นอนนะ
57 ปี จ้า
ค่ะ
จดทะเบียนสมรสไปรักกับไม่จดอะเออ
เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็
ค่ะ
เออทีนี้เขาให้อะไรป้าบ้างอ่ะตอนเนี้ย
สวยงาม
ทีนี้ป้ามาอยู่กับเขาก็คือป้าก็มีลูกสาวลูกชายสองคนค่ะ แล้วเขาเป็นคนที่มีที่ทางเยอะ
อืม
แล้วเขาก็แบ่งให้ลูกเมียเขาทุกๆคนแล้วนะคะ
อ่า
แต่ที่ที่เขามาแบ่งให้ป้าเนี่ย คือเขาบอกว่า เขาจดทะเบียนกับป้า คือถ้าเวลาป้าเสียเนี่ยเขาก็จะต้อง เอาของป้าไปครึ่งนึง
เออใช่ถูกต้อง
แต่ทีนี้ว่าป้าก็ไม่สบายใจค่ะ เพราะว่า ทุกวันนี้เขาแบ่งตัวเขาด้วย แล้วก็แบ่งลูกแบ่งเมียทุกๆคนเลย เสมอกันหมดทุกคน
อืม
แต่ทีนี้ว่าของเขาทุกวันนี้เขาขายเขาก็ไม่ได้เอาเงินให้ป้านะคะ
โอ้เท่าเทียมอืม อืม
เขาเอาเงินไปให้คนที่หก
ค่ะ
เงิน5 6 7 ล้านเขาก็ไม่ได้ให้ เขาก็ให้เมียคนที่หกแล้วก็คนที่สองพอเลี้ยงดูกันอยู่
อืม
แต่ป้านี่เขาตัดขาด
อืม
ออกว่าได้สมบัติไปแล้ว ก็แยกใครแยกมัน
อ่า
แต่ยังคาทะเบียนสมรสอยู่
อืม
แล้วทีนี้ป้าก็ไม่สบายใจค่ะ เพราะว่า ถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปอย่างเงี้ย แล้ว สมบัติที่ทางก็ลูกของเราก็จะลำบากต่อไปข้างหน้าจะไม่ได้ ถ้าแฟนเขาได้ไปเขาก็จะต้องเอาไปให้เมียเขาเหมือนเดิมเพราะเขาเป็นคนใจดีค่ะ
อ๋อป้าเป็นห่วงว่า
อื ม
ไอ้ที่โฉนดที่เป็นชื่อของเราเนี่ยนะครับมันมีทะเบียนสมรสถ้าเราตายไปเนี่ยเขาก็จะได้ของเราไปครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
โอเคป้าห่วงตรงนี้เท่านั้นใช่ไหมครับป้า
ครับป้าเป็นห่วงตรงนี้ค่ะป้าอยากจะถามว่า
อ่ะ โอเค โอเคทีนี้ป้าฟังผมนะทีเนี้ยป้าฟังผมอะ
อืม
ค่ะ
ผมจะบอกป้าว่าอย่าห่วงเลย
ค่ะ
อย่าห่วงเลย ป้ารู้ไหม
ค่ะ
ถ้าเขาตายอ่ะถ้าเขาตายอ่ะป้าก็ได้ในส่วนของเขาครึ่งหนึ่งที่จะอยู่กับเมียไหนก็ตามที่มีชื่อเขาอยู่ป้าเขาได้เขาครึ่งหนึ่ง อยู่เขามีเมียอยู่สามเมียที่เขาอยู่ทุกวันนี้นะ เขายกที่ดินให้เมียทั้งสามเมียนั้นนะครับคนละเท่าไหร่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 ก็แล้วแต่อยู่กับเมียพวกนั้นน่ะอันนั้นเมียไม่มีทะเบียนสมรสไปเอา
ค่ะ
อืม
เขาไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเขาไปมีทะเบียน ไปอยู่กับเมียคนไหนแล้วเขามีทรัพย์อยู่เท่าไหร่กับเมียคนโน้นน่ะ
อืม
ป้าก็ได้เข้ามาครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะ
ไปสร้างทรัพย์อืม
ในส่วนของเขาที่ตายป้าก็ได้ของเขากลับมานะแต่ถ้าป้าตายเขาก็ได้ของส่วนของเขาไปแต่ถ้าเขาตายป้าก็ได้ไปของเขามาครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะตกลงไอ้นู้นครึ่งอันนี้ครึ่งก็รวมเป็นกองเหมือนเดิมเหมือนเราป้าอย่าห่วงเลยเรื่องเนี้ย
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อป้าไม่อยากได้ค่ะ
ไม่อยากได้ไม่ได้อะครับป้ามัน
อืม
อืม
ได้ตามกฎหมายครับได้ตามสิทธิ์ของกฎหมายแต่ป้าจะมาห่วงกันว่าถ้าป้าตายไปแล้วอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวได้เป็นของสามีไป อันนี้ป้าอยากให้ลูกอย่างนี้ไม่ได้ครับป้าครับกฎหมายก็ไม่ได้ให้อย่างนั้น
อ๋อแล้วป้า
ยกเว้นสามีเนี่ยนะป้านะ
ค่ะ
ป้าก็คุยกับสามีว่าเอางี้เธอทำพินัยกรรมในส่วนนี้ยกให้เป็น ถ้าฉันตายไปเนี่ยในส่วนของเธอเนี่ยเธอจะยกให้กับลูกสองคนให้เขาทำพินัยกรรมไว้ อย่างเงี้ยได้
ค่ะ
ไปทำพินัยกรรม
อ๋อ
แต่ป้าต้องไม่ลืมนะเขาไปมีกับอีกสามคนนั่นน่ะ ครึ่งเขาก็จะมี ทรัพย์สินอยู่กับเมียอีกสามคนนะคนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง
อืม
ป้าตามไปเอามาได้หมด ในฐานะภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมาย
อ่า
ค่ะ
คือว่าตอนนี้เขาขาย ที่ของเขาเองได้ตั้ง6-7 ล้านเขายังไม่ให้ป้าเลยค่ะ
เอาไม่เป็นไรแล้ว
ป้าก็เลย
ไอ้ตอนที่เขายังอยู่เนี่ยเขาอาจจะไม่ให้ได้เป็นสิทธิ์ของเขา แต่ว่าถ้าพอเขาตายไปแล้วเนี่ยสิทธิ์มัน
คือ
อืม
ตกตามกฎหมายป้าต้องได้โดยตาม
มันเป็นทรัพย์มรดกอะ
อ๋อ
กฎหมายเลยไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรทั้งสิ้นเนี่ยมันเกิดสิทธิ์โดยอัตโนมัติเลยล่ะครับป้า
เนาะอืม ค่ะ ไม่ต้องเครียดนะ
ผมว่าป้าไม่ต้องกังวล
อืม
ห่วงแค่เพียงว่าถ้ายังห่วงเรื่องลูกนะในส่วนของเขาในที่อยู่กับคุณครึ่งหนึ่งเนี่ยนะบอกเขาให้ทำพินัยกรรมยกให้ลูกเสียเท่านั้นแหละครับป้าครับสวัสดีนะป้าทอง
อืม
อ๋อ
ศูนย์
ค่ะค่ะ
อย่ากังวลนะป้านะสวัสดีครับ
ค่ะ อืมสวัสดีค่ะ
โอ้ยมีเมียตั้ง6 คนนะ ทำไงได้อะ